มาแล้วครับทุกคนสำหรับบล็อก CP04 นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับชุด TD06 นะครับทุกคนเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นตัวใหม่ของเรานะครับทุกคนเป็น deck ใหม่นะครับผมแล้วก็เป็นน้องมิเลเล่นนะครับผมตัวใหม่นะครับมีชื่อว่าบาร์ฟซาก้านะครับผมโอเคแล้วก็จะมีบล็อกที่ใหม่นะครับเป็นบล็อก04นะครับทุกคนครับนี่ผมเพิ่งซื้อมาเลยนะทุกคนก็จะเป็นการ์ดใหม่นะครับซึ่งเป็นการ์ดเกรด4สุดแข็งแกร่งนะครับภาคนี้เขาบอกว่ามันสนุกมากนะทุกคนตั้งแต่แบบเพิ่มเกรด4เข้ามามีใครบ้างครับทุกคนแมกโนเลียนะครับแล้วก็เดียโบลอสเนโอนาบาทิออนแล้วก็เซอร์รัสไวนะครับทุกคนซึ่งผมเล่นเนโอนานะครับแต่ว่าอยากลองเล่นทุกอันเลยนะครับเพราะว่าเขาบอก มันสนุกนะภาคนี้สำหรับบล็อกนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะสนุกแค่ไหนแต่ว่าวันนี้ผมจะเปิดแบบเร็วๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนครับโอเค ทุกคนมาเปิดมานะครับทุกคนครับก็จะเป็นนี่เลยครับผม สวยมากครับบาฟซาก้านะซึ่งการเล่นของเขาก็คือการติดอาวุธสุดโหดนะครับทุกคนอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะทุกคนแต่ว่าเราจะมาดูหลังกล่องกันก่อนนะครับว่าหลังกล่องที่เราได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรนะครับอยากได้แบบการ์ดสีแดงๆแบบว่าหรูๆอะไรเงี้ยแต่แบบเปิดมาเป็นใคร เหมือนจะ SP นะครับทุกคนนี่เลย โอ้บาฟซาก้าเขาให้อะไรมาบ้างขอดูหน่อยนะครับทุกคนครับ เกรด2เกรด1กล่องเดียวก็เล่นได้เลยนะทุกคนตัวเริ่มให้ เกรด3 2 PG เป็น PG ที่บังคับทิ้งมือ1นะครับทุกคน PG ธรรมดาเป็นคีโอเคดอฟอนต์ฮิล แล้วก็อาวุธทุกคนผมชอบมากเลยทุกคน เราจะมาลองติดตั้งอาวุธให้ทุกคนดูกันนะครับการใช้อาวุธก็จะประมาณนี้นะถ้าที่ผมเข้าใจครับนี่มีดาบมีโล่แล้วก็ประกอบร่าง ไป โคตรโหด มาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบล็อกใหม่อยากเล่นสำหรับตัวใหม่นะอยากเล่นมากทุกคนอยากลองเล่นนะเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดบล็อกกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับซึ่งบล็อกเราเนี้ยจะเปิดไปอย่างแบบไวมากๆนะครับทุกคนครับนี่ครับ นี่เป็นเอ็กเพเตอร์ปะใช่ไหมทุกคนเปิดมาเขาให้อะไรบ้างทุกคนเขาให้ฟอนต์มาครับทุกคนเดี๋ยวดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ก็จะมีเป็นฟอนต์ เหลืองฟอนต์ม่วงฟอนต์น้ำเงินฟอนต์เขียวฟอนต์เทาแล้วก็เป็นไลน์นะครับทุกคน012นะครับทุกคนครับเกรด3หาเอาในบล็อกนะครับทุกคนเขาน่าจะให้ทุกบล็อกนะทุกคนแล้วก็ด้วยความที่ผมเนี่ยทุกครั้งที่ผมเปิดนะผมจะอดใจไม่ไหวครับผมจะแกะไว้ก่อนแล้วนะครับ1ซองมาเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่อดใจไม่ไหวจริงๆนะสำหรับการรอเปิดการ์ดแวนการ์ดในวันนี้นะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่าครับผู้ชมครับ ไปครับก็อันแรกที่ผมเปิดได้นะทุกคนเป็นนี่ครับผมเดียโบลอสเกรด4นะครับทุกคนครับผมไปก็เป็นออเดอร์ซอก้าเล่นกับบาโลนะครับทุกคนครับแล้วก็เป็นดอใหม่นะครับผมดอนี้นะครับจะเพิ่มชิว 5,000 นะครับผมดีมากเลยทุกคน ไป ใครแล้วก็เปิดต่อกองทัพเงาอ๋ออันนี้ของออฟฟิศนะครับทุกคนช่วงนี้สนใจออฟฟิศนะ Dark State ปึ๊บปึ๊บโอ้ยมาแล้วอย่างไวเลยสำหรับ SP อุกกาบาตนะครับทุกคนอุกกาบาตลูกนี้ปกติอุกกาบาต1ใบใช่ไหมอันนี้จะรับเป็น2ใบนะทุกคนเท่าที่ผมเข้าใจนะครับทุกคนมาแล้วสำหรับ SP นะครับไปกันต่อเลยนะครับทุกคน <laughs> แอบเปิดมาเยอะแอบเปิดมาเยอะอยู่ทุกคนโทษทีครับเปิดมาน้องเขียวอะไรไม่รู้น่ารักจัด สีเขียวสีแดงแล้วเป็นพายของ Hexa Off <laughs> ทิกมูนโคตรเท่ทุกคนเบียวเลยอย่างนี้ คือผมชอบอะไรที่มันแบบตรงข้ามกันอย่างเช่นแบบแสงสว่างตรงข้ามกับความมืดอะไรเงี้ยผมชอบมากเลยครับทุกคนครับโอเคเรามาดูอีกอันหนึ่งกันนะครับทุกคนครับ อันนี้โอ้ย SP นะครับ SP ของ Office แล้วก็ Office แหละนะแล้วก็ Order สีแดง Order สีเขียวนะครับเมื่อกี้อันนี้เปิดไว้นะทุกคน อันนี้เป็น Dark State นะครับทุกคนครับถ้าใครไม่รู้อุ้ยมีใครว่าอย่างเท่เลยเล่นกับบาร์ซาก้าโอเค แล้วก็เป็น SP อีกแล้วทุกคน SP ใบที่2มา SP ใบที่3มาไวมากทุกคนนี่นะได้มา3ใบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมวางไว้ตรงนี้ก่อนโอเคเห็นนะทุกคนเห็นนะเห็นหรือไม่เห็นตอบเห็นดีมากครับทุกคนครับ วันนี้ไปไวๆนะไม่มีอะไรมากผมจะหาแต่ SP เลยนะครับทุกคนครับ ดูพร้อมกันดีกว่าได้อะไรนะครับ หุ้ยเกซีคุกโหดมากทุกคนจับตั้ง6ใบใช่ไหมไปกันต่อเขียวฮึบอุ้ยอันนี้ใครอ่ะคนนี้เท่อะหัวขาวอะเห็นปะโคตรเท่เลยอะฟิโนล่าจำไว้ก่อน โอเคโอ้โหฉีกแบบ ทรมานใจนะทุกคนฉีกสุดหุ้ยอันนี้ตัวใหม่ นี่ โอเดสดอใหม่ครับทุกคนนี่กับบัฟซาก้าเหลืองใหม่คือไปเร็วนะไปเร็วนะทุกคนคือคลิปนี้ไปเร็วมากลาก่อนครับมาดูซิว่า SP ต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับดอใหม่ปึ๊บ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 มันก็โอเคอยู่แต่แบบอยากได้คือตอนนี้คือเราจะมาหานี่กันนะทุกคน DSR นะครับทุกคนซึ่งที่ร้านบอกว่ายังของยังไม่ออกนะครับ DSR อุ้ย อันนี้สวยนะมันเท่มากเลยทุกคน เอ้ยไม่โฟกัสวะ อ่ะโอเคนี่โอ้ย เท่มากเลยนะใบที่4มาแล้วมาแล้วไปกันต่อนะครับทุกคนนี่เปิดเฉียงๆหน่อยนะคุณผู้ชมครับ นี่สีเขียวนะไปครับ อุ้ยโอ้หมดแล้วทุกคน หมดแล้วสำหรับ SP นะครับทุกคนครับตอนนี้เป็นดอสีเขียวนะ สวยมากเลยอะแบบ SP อะไม่มีกรอบสวยจัดแล้วมีความแบบนูนๆโหหมดแล้วสำหรับบล็อกนี้แฮมอันนี้แอบเปิดนะครับไปต่อนะครับอันนี้ไปเลย หุยโหยเกซีเอาไม่ใช่ X Peter X เพลันอีเดียอีเดียวอินเดีย ไปกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับปึ๊บปึ๊บ ยัง โห SP คือหา DSLR เผื่อมันจะมีหลุดออกมาบ้างนะครับคุณผู้ชมครับไปต่อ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 ไม่มีเฮ้ยน้องคนนี้เก่งนี่ใช่ไหม นี่เขาเรียกว่าน้องเบียวเพราะว่าเอามือปิดหน้านะครับทุกคน ฉันควบคุมไม่หมดแล้ว แกเป็นหมากให้กระดานให้กับฉันพูดอะไรไปต่อ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเวเลน่ารักใหม่สวยมากมาหาเนวาน่าไปกันต่อ หายใจไม่ออก เกลือความเกลือมันครอบงำไปกันต่อ โอ้ยบัสติออนพรามเหมือนออปติมัสพรามใช่ไหมทุกคน ไม่น่าจะเหมือนกันโอเคเฮ้ยอุ้ยนี่เท่นี่เท่ นี่เท่จัง อุ้ยแมกโนมาแล้วแมกโนเรียลเอลเดอร์ครับไปกันต่อครับ โหไม่ออกไม่มีแล้วหมดแล้วครับจบแล้วเราบอกแรกไปไวมากเลยทุกคน ไปครับแล้วผมบอกไปก่อนเลยนะครับไทยแวนการ์ดสปอนเซอร์ได้นะครับ ดูอยู่ใช่ไหมครับสปอนเซอร์ได้นะครับอยากเล่นแวนญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ ไม่มีตังค์เศร้าจังไปกันต่อ เปิดมาน่าจะเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เป็นฟอนต์แล้วก็ไลน์ไลน์นะครับแต่ว่าเราจะเปิดนี้ออกมาเลยดีกว่านะครับผมหา DSLR สุดโหดนะครับทุกคนครับ ทุกคนคิดว่าจะมีไหมวันนี้มันต้องมีหลุดมาให้ผมบ้างเพราะว่าที่ร้านบอกว่ายังไม่มีใครได้ผมมันน่าจะมีโอกาสได้นะครับทุกคนครับไปกันต่อเลยดีกว่าอุกกาบาตนะครับทุกคนลืมมองกล้องนี้อุกกาบาตออเดอร์แล้วก็เป็นเกรด3นะครับทุกคนแล้วก็เป็นโอ้โห SP เนวาน่า โอ้ my god สวยมาก สวยมาก โอเคครับผม แปะเอาไว้ข้างบนก่อนนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนท้ายคลิปนะครับว่าเราเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับสรุปนะฮึบนี่ครับ71ฮึบฮึบฮึบยังน้องเบียวยังฮึบไปต่อฮึบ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 ดอใหม่ฮึบ ยังไม่มีไม่โผล่ไปกันต่อฮึบอันนี้ฮึบฮึบฮึบไปครับฮึบฮึบ ยังไม่มายังไม่มีใครเลยยังไม่มี SP มันต้องหลุดมาบ้างแหละนะทุกคนขอสัก2ใบนะขอสัก2ใบ เอาไปขายต่ออิ่มอิ่ม เกลือเกลือ ผมเกลือ เต็มเค็มเค็มเค็มมากเลยไปต่อฮึบฮึบฮึบ เฮกซาออฟนะครับทุกคนครับเป็นใบนี้ครับ SP สวยงามมากครับคุณผู้ชมครับเราค่อยมาสรุปกันนะครับทุกคนทุกคนต้องใจเย็นนะ ไปต่อดอฮึบฮึบ SP ลายลายป่ะอันเนี้ยรู้สึกว่าฟอยล์ครั้งนี้มันจะเหมือนกับบล็อกไหนนะที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆอ่ะแต่มันจะมีความแบบมีเส้นๆอย่างเงี้ยผมไม่รู้จะพูดยังไงไปฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเดียบลอโตเขียวฮึบฮึบฮึบ ใครพี่ เจกูล่านี่ครับนี่เขาแกะมาให้นะครับผมครับ มาซองนี้ก่อนอุกาบาตนี่เท่ แมกโนเลีย แมกโนเลียปากิงโกโตไปต่อไปต่อ ยัง ตอนนี้เหลือ SP อยู่อีกใบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับไปต่อ ทิกมูนทิกมูนฮึบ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  ยังไม่โผล่ SP หน่อย แล้วจังหวะนี้ครับผมเปิดมาไม่มี SP ครับผมเหลือซองสุดท้ายครับ ไม่มีนะทุกคน เฮ้ยผมแกะครบตอนนี้เหลือ3ซองสุดท้ายของบล็อกที่2เฮ้ยไปไหนหมดวะ ฉีก ถ้าเกิดมาท้ายๆแสดงว่าอะไร มาแน่ครับเดี๋ยวจะมา ค่อยๆไปเลยค่อยๆไปเลย ยัง2ซองสุดท้ายครับผม2ซองสุดท้ายเฮ้ย เฮ้ยมาแน่เฮ้ย1 2 ซองสุดท้ายมีลุ้นมีลุ้นมากมีลุ้นมากทุกคนออเดอร์ก่อน น้องเบียว คนนี้เก่งนะคนนี้เก่งไม่ใช่ไม่ดีนะคนนี้เก่ง คนนี้เก่งครับ แต่ว่าที่ผมอยากได้ก็คือ DSR อยากได้ DSR 2บล็อกสุดท้ายจากเดอะสตาร์ไม่ใช่ โอ้แต่ผมจะกลับมาเช็คอีกทีนะว่าซองเนี่ย ผมลืมแกะอันไหนหรือเปล่าเดี๋ยวทิ้งไปฟรีๆเลยนะทุกคนโอ้โหแย่เลยนะ มาอันนี้เหมือนเดิมนะครับนี่เหมือนเดิมไปกันต่อ ฮึบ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 ยังไม่โผล่ยังไม่โผล่ ไปกันต่อครับ สีเหลือง เฮ้ย ยังไม่มาเลยอ่ะโอ้ยทำไมกันนะ ฮึบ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 ยังไม่มาช่วยด้วยช่วยด้วย เขียวม่วงแดง ได้ SP ของบาบซาก้ามานะครับเป็นน้องปืนนะเขียว แดง เทาโอ้ย SP มาไวเกินปฏิโทปฏิเทปฏิทาเนาะ ไปต่อครับสำหรับอันนี้นะครับเราจะไม่สนใจอะไรเฮ้ยมาไวเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยมาไวเกินไปกันต่อครับ รู้สึกว่ามันจะไวๆแปลกๆนะครับทุกคนครับเฮ้ยหมดแล้วบล็อกนี้เกลือ ไม่มีอะไรแล้วดอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอาจจะมีอันนั้นอยู่คือเราตอนนี้เราได้ SP ครบนะเพราะเขาจะให้มาบล็อกละ5ใบใช่ไหมอย่างที่ใครที่ดูก็รู้หรือคนเล่นน่าจะรู้แต่ใครที่ไม่ดูเขาจะให้ไอ้ที่พวกเนี้ยที่ไม่มีแบบกรอบข้อความนะครับทุกคนมาอย่างละ5ใบนะ นี่ อย่างละ5ใบอันนี้ยกมา4ใบเมื่อกี้นี่อย่างละ5ใบดูอันนี้ด้วยกัน แต่ครบแล้วบล็อกเนี้ย ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ผมแกะ2ซองทีเดียวพร้อมกันไปไปไปเฮ้ยไปไหนหมดเลยผีหลอกไปไปเฮ้ยเฮ้ยผีหลอก ไม่นุกเลยไม่นุกเลยดอทิกเกอร์ใหม่อ่ะ ผีหลอกผีหลอก ไม่มีอะไรเลย เขียว เขียวเอ้ยเหลืองฮึบขาวดอพี่ใหม่ฮึบอุกกาบาตฮึบฮึบแมกโนเลียคือมันเล่นได้หมดแหละทุกคนแต่เหลือที่ว่าเราอยากได้ของหรูแบบทำให้เด็กเราสวยขึ้นไหมดอเหลือง อาวุธโอ้เริ่มเปิดไปมั่วแล้วแล้วก็เนิร์มาน่านะครับทุกคน นี่อาวุธปึ๊บปึ๊บปึ๊บฮ่า ผีหลอกเอ๊ะ เฮ้ยไปไหนหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว เหลือบล็อกสุดท้ายแล้วไปครับทุกคนบล็อกท้ายบล็อกนี้เราจะเกลือหรือไม่ฮือฮะมาดูกันดีกว่าหวังว่าจะไม่เกลือนะครับไป โอ้ยไม่มีอะไรเลยนะครับอุกกาบาต เริ่มท้อตอนนี้เริ่มท้อแล้วเพราะว่า โอ้ยอยากได้อะแต่มันไม่มีเลย นี่ครับนี่ครับนี่ครับเฮ้ยอันนี้ไม่มีโผล่นะไม่มีโผล่เลยนะแสดงว่าอะไร แสดงว่าอาจจะแบบเก็บไว้ท้ายๆแบบเซอร์ไพรส์คนดูเฮ้ยนี่ไงเอ้ยเอ้ยเลนนี้ไม่มีเลยนะ ดูเปิดข้างไหนไม่รู้ว่าแต่ไม่มี SP เลยเฮ้ยมาแล้วของอุกกาบาตนะครับทุกคนครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12อีก12แพ็คครับทุกคนผมขอละครับผมขอละ ผมขอได้ไหมผมขอแบบว่าการ์ดสุดแรงสุดโหดสุดตึงมา ของคุกของคุก ใครอะ ไปต่อครับไปต่อเลยยาวๆเลยทิกมูนทิกมูนทิกมูนเฮ้ยมันออก SP ออกมาแค่ใบเดียวนะครับตอนนี้แสดงว่าอะไร มีโอกาสมีโอกาสไหม ไม่มีไม่มีเฮ้ย เฮ้ยเดียบุลอส SP อย่างตึงอะพี่ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดออเดอร์ เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีไปต่อเฮ้ยสีแดงเหรอไม่พอใจสองซองสุดท้าย สองซองสุดท้าย ไปครับดอทิกเกอร์เขียวเฮ้อดอทิกเกอร์เขียวเฮ้ยโอเคซองสุดท้าย God Pack ไม่มี draw trigger ครับทุกคน สรุปนะครับผมก็คือเราไม่ได้DSR นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมรู้สึกโอเคที่ได้อันนี้มานี่ครับเป็นเนวนาเพราะว่าผมเล่น deck นี้ เห็นไหมเอาจริงก็อยากได้สีของสีแดงเป็นหลักนะผมคิดว่าเราเล่นสีแดงเป็นหลักนี่แหละแต่ว่าได้ของประมาณนี้มาก็โอเคอยู่มันมีตัวหลักมีแบบว่าพวก draw trigger มีแบบออเดอร์อะไรพวกนี้โอเค เอาเป็นว่านะครับใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับผมอยากให้ผมเนี่ยทำคอนเทนต์ไกด์นะครับผมคอมเมนต์กันบอกมากันเยอะๆนะครับผมตอนนี้ ไปก่อนครับไปจัด deck แล้ว สวัสดีครับบ๊ายบาย
เกลือ
สุดๆอะ